สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานครับ ที่จริงงานดอกไม้จัดประมาณต้นปีนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งเอาคลิปมาลงนะครับผม ซึ่งก็ผ่านมาประมาณ 6 เดือนแล้วนะครับ พอดีเพิ่งไปค้นเจอมานะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายในงานนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่เขาขายของกันนะครับผม ก็มีของขายมากมายนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นไดฟุกุนะครับผม ซึ่งราคาก็ย่อมเยานะครับ 10 บาทนะครับ แล้วผมก็มาแวะซื้อตอนกลับเลยนะครับ ถือว่าอร่อยครับ เชียงใหม่นะครับ จะชอบมีการจัดงานหลายหลายครั้งนะครับผม งานหลายแบบหลายครั้ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงที่เขาจัดที่เป็นโซนแสงสีนะครับ กลางคืนนะครับ งานถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับผม หลังจากนี้นะครับ การถ่ายคลิปอาจจะช้าลง แล้วก็อาจจะเป็นเนื้อหาที่ <coughs> ไม่ได้เที่ยวแบบจริงจังนะครับ คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่แบบว่าเฉพาะหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือผมยังติดเคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามันสามารถเคลียร์หนี้สินเสร็จสิ้น ผมอาจจะไปเที่ยวเยอะขึ้นนะครับผม สำหรับใครที่ถ้าเข้ามาดูแล้วชอบในการท่องเที่ยวการเดินทางของผมนะครับผม ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่มาอัปเดตก็จะมาลงให้ทุกท่านได้ดูนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับผม อาจจะช้านิดนึงนะครับ โซนของร้านอาหารค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม นี่ผมเริ่มเดินออกมาถึงใกล้ๆกับโซนที่เป็นบริเวณที่เขาจัดงานที่เป็นแสงสีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นะครับ มาถึงที่ในที่สุดเราก็มาถึงตรงที่เป็นที่เขาจัดระบบแสงสีเสียงตระการตานะครับผม ถือว่าจัดได้ดีนะครับตรงนี้นะครับ คนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ในการมาดูแสงสีนะครับ เขาจัดประมาณจะ 10 กว่าวันนะครับผม ผมก็มาเที่ยว 1 วันนะครับ มาดูว่าเขาจัดสวยไหมอย่างเงี้ยครับ มีทั้งดอกไม้ที่เป็นดอกไม้จริง แล้วก็เป็นที่เขาจัดไฟเป็นที่เป็นแสงสีนะครับ หรือใครจะมากลางวันมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ ณ ตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะครับ ที่เป็นตรงต้นไม้ที่เป็นเขาเอาไฟไปติดไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เด็กๆก็มาเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ครับ สวยงามตระการตาครับผม แสงระยิบระยับนะครับ ถือว่าเขาจัดได้ดีนะครับผม <coughs> เดี๋ยวมาดูผีเสื้อตรงนี้ครับ สวยมากนะครับ คนที่จัดนี่ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ได้ดีมากนะครับผม ตรงนี้ก็สวยครับ เป็นรูปดาวเสาร์นะครับ ซึ่งผ่านไปไวมากครับ ประมาณ 6 เดือนหรือครึ่งปีนะครับ ผมก็เพิ่งจำได้ว่าคลิปนี้ถ่ายเก็บไว้ แต่ไม่ได้เอามาลงสักทีนะครับผม เพราะมันมีคลิปที่ทยอยลงก่อนหน้านั้นด้วยนะครับผม ซึ่งก็ตามปกติครับ ผมมาเที่ยวคนเดียวนะครับ จนชินแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวด้วย เพราะว่าบางทีการไปเที่ยวคนเดียวมันสามารถดีไซน์ในการเที่ยวว่าจะเที่ยวยังไงกลับยังไงก็ได้นะครับ ไม่ต้องว่ารอใครนะครับผม อันนี้คือจุดไฮไลท์ของที่งานดอกไม้นะครับ ก็คือการมาดูน้ำพุแสงสีนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามและทำได้ดีนะครับ